หนึ่งสองสาม
เราล้วนนวลนรดิศ ขอน้อมจิตหมายมุ่งพดุงสถาน
อย่าดำน้ำนะคะ
ที่ได้เคยอบรมมานมนานให้เจียนการสถาพรสุนทรนาม นวลจะงามน้ำจะดีก็ที่สิทธิ์ ประกอบกิจเกียรติเลิศเชิดสยามให้ชื่อไทยได้ด้วยชาติสง่างามพดุงความสามัคคีดียิ่งเอ่ย
มันมีสองรอบไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ที่โรงเรียนร้องรอบเดียว
เอาจริงๆเอามีสองรอบพอ
เราล้วนนวลนรดิศ ขอน้อมจิตหมายมุ่งพดุงสถานที่ได้เคยอบรมมานมนานให้เจียนการสถาพรสุนทรนาม นวลจะงามน้ำจะดีก็ที่สิทธิ์ ประกอบกิจเกียรติเลิศเชิดสยามให้ชื่อไทยได้ด้วยชาติสง่างามพดุงความสามัคคียิ่งเอ่ย